ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ที่ผมมาตามหากันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชิ้นนั้นเพื่อนย้ำนะผมของฟรี 6 ชิ้นนะผม 5 ชิ้นเนี่ยไม่ยากมากแต่จะยากชิ้นสุดท้ายชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะผมรูปผมจะขึ้นตามนี้เลยนะผมของแต่ละชิ้นเนี่ยแจกเป็นหมื่นชิ้นครับเพื่อนๆไปทำตอนนี้ยังไงก็ทันนะผมอ่ะส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นะคือ map BICDrawPlanet นะผมหรือว่า map วาดรูปนั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เมื่อเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่า5ชิ้นอาจจะแป๊บเดียวนะเพื่อนแต่มันจะยากชิ้นสุดท้ายสักนิดนึงครับผมอ่ะโดย quest ของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามาใหม่จะเกิดมาตรงป้ายนี้นะครับให้เพื่อนวิ่งไปทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะผมอันดับแรกนะเราจะไปเก็บ UGC อันแรกนั่นเองนะเพื่อนวิ่งไปครับผมอันแรกง่ายสุดชิลสุดนะผมอ่ะอันแรกนะผมใครที่เกิดมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีปุ่มให้กดรับตรงนี้นั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นกันหรือเปล่านะแต่ของผมมันไม่เห็นนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้ก็ให้เพื่อนกดเคลมกันได้เลยนะผมชิ้นแรกนะ ของฟรีนะผมนี่รับไปเลยดินสอนะผมไม่ถึงนาทีไม่ถึง30วิด้วยซ้ำผมชิ้นแรกนะแล้วก็ต่อมานะผมชิ้นที่2เนี่ยชิ้นที่2อันนี้ครับให้เพื่อนๆนะผมทำการวาดรูปนั่นเองนะเพื่อนเอาวิ่งมาผมตรงป้ายบอร์ดตรงนี้นั้นเพื่อน ซึ่งป้ายบอร์ดอันนี้นะครับเขาจะมี drop อยู่ทั่ว map นะครับเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องวาดให้หมดนะผมเพราะของอย่างสุดท้ายที่เราต้องทำเนี่ยก็คือวาดทุกอย่างใน map นี้นั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนๆนะผมทำการกดวาดรูปได้เลยนะผมวาดผีเสื้อนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะผีเสื้อของผม นี่ผีเสื้อของผมเสร็จแล้วเพื่อนกด apply นั่นเองนะเพื่อน โอเคเห็นไหมครับผีเสื้อก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนวาดของอย่างอื่นต่อได้เลยนะผมก็คือพุ่มไม้นะพุ่มไม้ผมจะขอเลือกเป็นสีอะไรดีต้นดำแล้วกันนะเพื่อนอ่ะ พุ่มไม้ หรือเปล่าไม่รู้ บ้านผมเรียกพุ่มไม้ แล้วก็ใส่สีเขียวไป พุ่มไม้มันต้องสีเขียวไม่ใช่หรอ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนเห็นไหมเงินเมื่อกี้เราขึ้นมาบวก8แล้วครับผมแต่เรากด apply ไปได้เลยครับผมอ่ะเมืองเราก็จะมีพุ่มไม้นะผมอ่ะแล้วต่อไปนั้นเพื่อนต่อไปก็เหมือนเดิมครับผมให้เพื่อนทำการวาดดอกไม้นั่นเองนะเพื่อนโดย quest ของเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้เรานะผมเก็บเงินให้ได้100เพื่อไปเปิดบอลลูนนะเพื่อนแต่อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถวาดรูปซ้ำก็ได้นะแต่ผมแนะนำนะผมเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนวาดไปเรื่อยๆนะผมเพราะ quest สุดท้ายที่เขาให้เราทำที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะผมทำการวาดรูปทั้งหมดนะเราก็วาดไปกด apply ไปนะผมอ่ะก็ได้มา3อย่างอย่างนี้นั้นเพื่อนอันนี้ก็คือป้ายบอร์ดของเราเนี่ยอันที่1เนี่ยเสร็จละต่อไปเราก็วิ่งหาป้ายบอร์ดอันต่อไปนะเพื่อนวิ่งไปเลยจ้าทำเรียงไปเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนอันนี้ครับ quest อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาให้เราแชร์นั่นเองนะเพื่อนก็คือ quest ของรองเท้านะผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะขอวาด เห็ดเขียวไม่ใช่ละเห็ดพิษหรือเปล่าเนี่ย อ่ะพอได้ตังค์นั้นเพื่อนให้เพื่อนทำการกด save นะผม save ปุ๊บเสร็จแล้วกดคำว่าแชร์1ทีนะผม ปึ๊บแล้วก็ส่งอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมอ่ะกด collection นะผมกดแชร์กดส่งนะผมเหมือนเดิมเพื่อนกดไปจนกว่าของ UGC มันจะเด้งลงมาให้เพื่อนนะผมอ่ะ กดไป เนี่ยนะผมส่งประมาณ5คนนะของผมนะบางทีไอตัวแรกที่ผมไปทำเนี่ยส่งประมาณ10คนนั้นเพื่อนแต่เนี่ย5ตัวผมถือว่าไวมากๆแล้วผมก็กดรับกันได้เลยนะผมมารับไป ปึ๊บโอเคครับผมชิ้นที่2เรียบร้อยเสร็จแล้วกด apply นั้นเพื่อนหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนวาดเหมือนเดิมนั้นเพื่อนวาดเห็ดไปนะผม ขึ้นชื่อว่าศิลปะครับผมไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเนี่ยเห็ดบ้านผม สภาพเห็ดบ้านผมก็ประมาณนี้นะผม โอเคพอตังขึ้นเนี่ยกด apply ได้เลยนั้นเพื่อน ผมย้ำนะผมใครที่แบบเข้ามาแล้วแบบทำไมกดไม่ได้วะอันนี้ให้เพื่อนรออย่างใจเย็นนั้นเพื่อนไม่ต้องไปใจร้อนนะผมแบบเงินขึ้นค่อยกดนั้นเพื่อนพอหลังๆเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เก็บตังค์จนครบ100ใช่ไหมเพื่อไปเปิดบอลลูนเนี่ยเพื่อนๆจะไปอยู่ข้างบนเกาะนะผมแล้วก็ข้างบนเกาะนั้นอ่ะเขาจะมีเงินให้เราเยอะมากๆนั้นเพื่อนก็ให้เพื่อนเก็บตรงนั้นไปให้ครบอีก300นั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าทั้งหมดที่เราต้องเก็บก็คือ400บาทนะครับผมก็ให้เพื่อนเก็บไปนะครับพอครบก็กดเหมือนเดิมครับผมผมจะวาดเป็น เนี่ยครับคนบ้านผมก็ชิวๆครับผมไม่มีอะไรมากถือตะเกียงใช่ไหมอ่ะสีเหลืองตะเกียงสีเหลือง ไง อ่ะเดี๋ยวลุงแก่ได้ปะล่ะเห็นมีนงมีหนวดอ่ะวาดไม้เท้าไว้ลุงนะผมลุงเอาผมได้ไหมเดี๋ยวผมให้2เส้นแล้วกัน เสยมาดื้อชักกา ศิลปะเพื่อนๆได้เงินนะโอเคมีหูได้ไหมอ่ะเนี่ยคนผมไหนลุงขออนุญาตดูหน้าลุงสิ หน้าลุงคือคนไหน โอเคไม่เห็นหน้าลุงนะผมเห็นไหมโอเคนี่ครับผมลุงเราเป็นไง โอเคแก๋วเนี่ยครับเพื่อนหลังจากนั้นนะผมก็ให้เพื่อนดูเงินทางด้านบนนะเงินของเพื่อนๆเนี่ยว่ามีเท่าไหร่นะผมเงินของผมตอนนี้มี56นะก็ให้เพื่อนเก็บงี้ไปจนครบ100นะผมย้ำนะเพื่อนย้ำแล้วย้ำอีกนะไม่อยากให้ทุกคนมาเสียเวลาฟรีๆนะเพื่อนก็ให้เพื่อนวาดไปเรื่อยๆนะผมวาดจนเงินมันขึ้นนะอ่ะวาดเงินขึ้น apply พยายามวาดให้ครบทั้ง map นั้นเพื่อนเพราะ quest สุดท้ายของเพื่อนๆต้องวาดทุกชิ้นใน map นั่นเองนะผมเอาวาดไปครับผมอ่ะน้องมีหัวอ่ะผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้อบ้านผมเอาโอเคครับผมนี่นะเงินเราก็จะมี104แล้วนะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเพื่อนให้เพื่อนทำการกลับไปที่บอลลูนนั่นเองนะผม บอลลูน ภาพ lag ก็ต้องขออภัยครับผมเพราะ map เกมนี้โอ้โหโคตรแดกสเปคอ่ะเสร็จแล้วกด warp ไปได้เลยนะเพื่อน100นะผมย้ำนะเพื่อนเขาจะอยู่ตรงบอลลูนที่เราเกิดนั้นเพื่อนอ่ะกด warp ได้เลยนะครับ โอเคเห็นไหมเพื่อนอันนี้เราก็จะได้ของชิ้นที่3นะครับผมก็ให้เพื่อนกดโอเค0 บาทได้เลยนะครับผม0 บาท อ่ะแล้วพอเพื่อนนะผมทำการปลดล็อกบอลลูนเพื่อนๆจะได้ UGC มา1อันใช่ไหมและอีกอันหนึ่งนะผม ปึ๊บอันนี้คือตัวไร ไม่รู้นะครับผมอยู่ Unlock Galaxy อะไรไม่รู้สักอย่าง ปึ๊บเสร็จแล้วนะผมให้เพื่อนนะผมเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมให้เพื่อนวิ่งไปที่ปลายสายลุงนะครับเขาจะมี UGC อีก1อันนะผมการให้เพื่อนวิ่งไปได้เลยนะผม เจ็ตแพดจ๋าพี่มาแล้วจ้า เฮึบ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  เนี่ยครับเขาจะซ่อนอยู่นั้นเพื่อน jetpack นี่นะผมชิ้นที่4 ง่ายไหมเพื่อนๆง่ายอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนทำอะไรต่อเพื่อนๆเราซิเพื่อนต้องทำอะไรต่อใช่ครับผมเพื่อนๆต้องวาดรูปทั้งหมดในแมปเนี้ย ผมบอกเลยโคตรขี้เกียจขี้เกียจจริงครับผมอ่ะก็วาดไปไวนะผมอันนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมจะกอหรือว่าผมจะอะไรนั้นเพื่อนเพราะผมก็กลัวมันนานกลัวคลิปมันนานเกินนะผมปึ๊บเก็บไปก่อน อันนี้เพื่อนวาดนะผมวาดไปถ้าภาพไหนมันยากนั้นเพื่อนผมย้ำนะอ่ะนี่นะครับถ้าภาพไหนมันยากนะนี่ให้เพื่อนนะผมวาดแค่นี้ ภูเขา อันนี้คือภูเขาของเรา แล้วก็อันนี้คือพระอาทิตย์ของเรา นี่ครับแค่นี้ครับแล้วเพื่อนก็เล่นไถ Facebook เล่นโทรศัพท์อะไรไปก็ได้ครับผมชิลๆหาอะไรดูก็ได้ครับเพื่อนเพลินๆนะครับผมหลังจากที่ผมเก็บมาอย่างเนิ่นนานนั้นเพื่อนโอ้โหเก็บจนเปื่อยครับผมเก็บใครเก็บจนครบเนี่ยเงินก็จะมีประมาณผมนั้นเพื่อนอันนี้ผมทำการวาดรูปหมดแล้วนะผมสำหรับของข้างบนนี้นะให้เพื่อนทำการกระโดดลงไปข้างล่างได้เลยนะผมลงไปแล้วหลังจากนั้นผมใครที่เก็บเงินจนครบ300นะผมให้เพื่อนกระโดดลงมาอย่างนี้ใช่ไหมพอเพื่อนถึงตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนวิ่งมาประตูตรงนี้นะผมอันนี้เนี่ยพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้วาดเลยนะ เกาะข้างล่างนี้มันยังไม่วาดนั้นเพื่อนแต่ผมก็ต้องมาไล่วาดทีหลังนะผมเดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปเปิดประตูเมืองก่อนเลยนะครับผม ประเด็นคือเมื่อกี้นะผมได้ทำการปลดไปละน้องอลิสเนี่ยเล่นนำหน้าผมไปแล้วผมแล้วทีนี้นะเขาบอกว่าประตู300ก็คือวาดหมดก็เราก็ต้องวาดเพิ่มนะเพื่อนใครที่แบบขยันหน่อยก็เล่นไปเลยนะผมอ่ะส่วนใครที่ขี้เกียจนะก็5ชิ้นก็พอนะผมย้ำนะผมใครที่ขี้เกียจก็5ชิ้นก็พอนะผมอ่ะถึงตรงนี้ให้เพื่อนทำการปลดล็อกประตู300ได้เลยนะผมไป โอเคเราจะไปเคลมชิ้นที่5กันนะผมชิ้นที่5ของเรานะผมให้เพื่อนวิ่งเข้าประตูเมืองตรงนี้มานะผมเสร็จแล้วให้เพื่อนเลี้ยวขวานั่นเองนะเพื่อน เลี้ยวมาเลี้ยวมาอันนี้ผมขออนุญาตปรับภาพต่ำไง เมื่อกี้แม่งแหลกเกินไปนะผมไม่รู้มันแหลกอะไรหรือเครื่องร้อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนอ่ะวิ่งมาผมชิ้นที่5ก็จะอยู่หลังกำแพงตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นร่องหนเหมือนเดิมนะเหมือนอันแรกที่เราพาเพื่อนไปเก็บกันนะครับผมกดเคลมไปได้เลยเนี่ยผมชิ้นที่5จะเป็นรถไฟอย่างนี้นั่นเองนะครับผมมากดรับไปเลยเอาแล้วผมหลังจากที่เรานะผมอันนี้เนี่ยผมได้ทำการวิ่งไปกดเคลมของอะไรมาเรียบร้อยแล้วผมมาบอกถึงวิธีการเคลมนะเพื่อนชิ้นที่6นะชิ้นที่6นะครับเพื่อนเพื่อนต้องทำการวาดรูปทั้งหมดภายในแมปนะเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วล่ะนี่นะครับผมให้เพื่อนนะผมวิ่งวาดให้หมดนะเพื่อนไอของพวกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมสามารถวิ่งแบบวาดแค่อันเดียวก็ได้นะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนมีตังค์แล้วเนี่ยครับวิ่งเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมกดปุ๊บกดวาดโอเค apply แค่นี้นะผมเนี่ยแล้วเพื่อนก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมอยากไวนะโอเค นี่แค่นี้เนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยนั้นเพื่อนมันจะได้เร็วๆนะผมอ่ะก็ให้เพื่อนทำการปลดล็อกให้หมดนะผมแล้วเงินเนี่ยเพื่อนๆต้องมีทั้งหมด800นะอ่ะพอเพื่อนๆคนไหนนะผมปลดล็อกจนหมดแล้วมีเงิน800นะให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปปลดล็อกอีกโลกนึงนะครับผม พอออกเมืองตรงนี้มานั้นเพื่อนออกเมืองตรงนี้มาเนี่ย ให้เพื่อนๆนะผมวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะจนเจอทางแยกนะผมวิ่งตรงไป นี่นะผมพอเจอทางแยกให้เพื่อนเลี้ยวขวามาครับผมประตู800เขาจะปลดล็อกอยู่ตรงนี้นั่นเองนะเพื่อนก็ให้เพื่อนทำการปลดล็อกนั้นเพื่อนแล้วก็ผมย้ำอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนต้องรู้เนี่ยก็คือ quest ครับแค่เราวาดรูปมันไม่พอนั้นเพื่อนมันต้องหาของภายใน map ด้วยนะนี่ครับกดขึ้นมาดูนะเพื่อนคัมภีร์ทางด้านซ้ายมือนั้นเพื่อนกดขึ้นมานะผมเห็นไหมเขาจะมี quest ให้เราเก็บของต่างๆนั้นเพื่อนเห็นไหมอย่างอันนี้นะครับผมปลดล็อกโลก800เนี่ยเขาก็จะมีไดโนเสาร์ให้เราทั้งหมด3ตัวนั้นเพื่อนอันนี้เราก็ต้องตามหานะผมภายในเส้นทางนี้นะมันมี drop อยู่แล้วเพื่อนชัวร์ๆนะผม3ชิ้นนะอันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนวิ่งตาม map ไปเนี่ยผมรับรองว่าเจอแน่นอนนะผมเอาวิ่งตามไปนะผมวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่นึงนะผมที่เพื่อนเห็นผมวิ่งผ่านอันนี้คือผมทำไปหมดแล้วนั้นเพื่อนใครที่แบบยังไม่ได้วาดรูปเนี่ยผมย้ำนะอย่าลืมไปวาดไม่ใช่วิ่งเพลินแบบผมนะผมวาดให้หมดทุกอันนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมเก็บของใน map นะครับพวกไดโนเสาร์อะไรนะ3ชิ้นนั้นเพื่อนสำหรับไดโนเสาร์นะ พอถึงตรงนี้นะให้เพื่อนกระโดดทางลัดได้เลยนะเพื่อน ลัดลงไป ลัดอย่างเดียวนะผมไม่แน่ใจตรงนั้นมีของหรือเปล่านะใครที่แบบไม่ชัวร์ก็วิ่งตามเส้นทางเอาก็ได้นะผมวิ่งตรงไปครับ พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าทางเชื่อมเนี้ยมันมีประโยชน์หรือเปล่านะเพราะมันต้องใช้เงิน 1,700 ใช่ไหมในการวิ่งลัดมานะผมถ้าเพื่อนคนไหนที่เกิดมาเขาจะอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆเราเลยเนี่ยแต่ถ้าแบบไม่มีตังค์เนี่ยเพื่อนก็ต้องวิ่งอ้อมแบบผมมานั่นเองนะผมก็ให้เพื่อนวิ่งตามมานะผมพอถึงทางแยกตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนให้เพื่อนเลี้ยวขวามานะครับ แล้วหลังจากนั้นข้ามสะพานไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งตามทางเหมือนเดิมได้เลยนะครับชิดขวาไป เนี่ยผมพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆตรงนี้เขาก็มีเหมือนกันนะเพื่อนซึ่งทะเลสาบเนี่ยเขาก็มี quest ให้เราเก็บของเหมือนกันนะนี่อันไหนวะ อันนี้นั้นเพื่อน อันบนสุดเลยเนี่ยครับเขาให้เราตามหานะครับผมซึ่งอันนี้นะครับเขาจะไม่ได้ drop อยู่บนพื้นตามชายหาดธรรมดานั้นเพื่อนอันนี้นะครับเขาจะ drop อยู่ใต้น้ำนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่วิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นแบบสีเงาเงาออร่าลุงๆนะผมภายใน map นะให้เพื่อนกระโดดลงน้ำนะผมแล้วกระโดดเก็บได้เลยนะผมมันจะมีอยู่4อันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด4อันหรือ3อันนี่แหละครับผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้1อันตรงนี้1อันแล้วก็ตรงนี้1อันนั้นเพื่อนก็เก็บไปได้เลยนะผมให้ครบนะเพื่อนและหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนกดดู quest 1ทีนะผมว่า quest ของเพื่อนๆเนี่ยในใต้น้ำนี้ครับเขามีปะการังเนี่ยให้เก็บครบ4อันหรือเปล่าถ้าเก็บครบเนี่ยเขาก็จะขึ้น 4/4 แบบผมอย่างนี้นะครับผมแต่ที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับผมลืมเก็บชั้นข้างบนนะผมอันนี้เนี่ยแล้วก็นอกนั้นนะผมเขาจะอยู่ตามพื้นนะแต่จะมี map นี้ map เดียวที่อยู่ใต้น้ำนั่นเองนั้นเพื่อน ก็ไม่มีแล้วผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะผมว่าข้างบนเนี่ยที่คิดตั้นที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยพอคนไหนที่เก็บครบแบบผมนะอันนี้เพื่อนๆจะได้ของลงมาเลยนะผมแล้วเดี๋ยวผมมีภาพให้เพื่อนดูผมตอนที่ผมได้ของไปนั่นเองนะผมหลังจากที่ผมเก็บของครบนะเนี่ยผมอันนี้จะเป็นภาพย้อนหลังนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมกดบันทึกไว้อยู่นะผมไอชิ้นส่วนของเพชรที่อยู่บนท้องฟ้านะผม4อันเนี่ยเพื่อนๆต้องเก็บให้ครบนะผมชิ้นแรกก็เมื่อกี้เลยเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนไหนเกิดมาเนี่ย ให้เลี้ยวขวามาเขาจะมีอีก2ชิ้นนั้นเพื่อนโอ้โหผมบอกเลยกว่าจะวนหานะผมเดินผ่านไปได้ไงต้อง4ชิ้นนะเพื่อนอันนี้ครับผมอันที่3แล้วก็ต่อไปอันที่4ครับผมอันที่4เนี่ยเพื่อนสังเกตที่เราเก็บมากด claim jetpack นั้นเพื่อนเนี่ยครับ claim jetpack จะอยู่นี้ใช่ไหมเพื่อนให้เพื่อนๆนะผมวิ่งไปอีกทางนึงนะไม่ใช่ทางที่เพื่อนเห็นในคลิปกันนะผมเพราะทางในคลิปเนี่ยมันไม่มีอะไรนั้นเพื่อนอ่ะก็ให้เพื่อนวิ่งกลับไปนะผม อ่ะพอเพื่อนๆวิ่งกลับมาตรงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้เลยอันที่4นะผมแล้วหลังจากนั้นน่ะใครที่เก็บจนครบ4อันแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเก็บครบเนี่ย quest เก็บครบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเด้งลงมาแบบผมตอนนี้เลยนั่นเองนะผมบอกเลยโอ้โหก็ไปงมอยู่ตั้งนานอะไรวะทำยังไงวะอ๋อสรุปมีด้วยกันทั้งหมด2 quest ก็นั่งงมไหมครับผมอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนก็ของเนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้ผมแล้วเดี๋ยวผมตัดไปที่เนี่ยตอนที่เราไปอยู่ในช่องเก็บของกันเลยนะผมว่าหน้าตาหลังใส่เรามีอะไรบ้างแล้วผมทั้งหมดกี่ชิ้นนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเอาละครับผมหลังจากที่เรานะผมทำการมาอยู่หน้าเว็บแล้วพอดีเมื่อกี้ผมไปดูในช่องเก็บของเนี่ยผมขี้เกียจเลื่อนหาว่ามันอยู่ส่วนไหนส่วนไหนนะเพื่อนผมก็เลยมาดูในนี้ให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมอ่ะชิ้นแรกนะผมก็คือกล่องดินสอสีนี้นะกล่องดินสอสีอันนี้เนี่ย แม่งโคตรใหญ่นะเพื่อนเป็นเหมือน costume เพื่อนใส่ทีนี่คือแบบไม่ต้องมองทางอ่ะเพื่อนข้างๆคือไม่ต้องเดินเบียดอ่ะกล่องโคตรใหญ่นะเพื่อนอ่ะส่วนต่อมาอันนี้ก็จะเป็นชุดเหมือนกันนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทีละชิ้นนั้นเพื่อน jetpack หมวกดินสอแล้วก็รองเท้านะครับผมอ่ะพาไปดูทีละชิ้นเลยนะครับอ่ะนี่นะผมไอ้กล่องดินสอสีที่ผมบอกเพื่อนๆนะนี่ใส่แม่งใหญ่อย่างนี้เลยนะเพื่อนก็แนะนำว่าผมไม่ต้องไปใส่มาหรอกผมโอ้ทำโคตรยากนะว่าจะทำออกมาดีๆนึกว่าจะอยู่ส่วนหลังอะไรอย่างนี้โอ้โหกดใส่ทีแทบช็อกเนี่ยผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือชุดนะคือชุดแบบนี้เลย น่ารักอยู่นะผมแล้วก็ส่วนต่อมาครับผมชิ้นที่3ชิ้นที่3นะผมจะเป็น jetpack นั้นเพื่อนอ่ะก็ลองใส่ดูนะผม try on ดูนี่เลยนะผมโอ้โหก็เฟี้ยวอยู่ใส่ครบเซตนะเพื่อนอ่ะแล้วต่อมาผมส่วนดินสอนะดินสอนี้จะอยู่ในส่วนของหมวกนั้นเพื่อนอ่ะกดใส่ไว้นะครับนี่เลยครับผมใส่มาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะใส่ครบเซตก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนอ่ะส่วนต่อมาบูทนั้นเพื่อนบูทอันนี้ผมบอกเลยใครที่ใส่ตัวจิ๋วแม่งโคตรทุเรศนะผมทุเรศจริงอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูแล้วกันนะ แม่งไม่เข้าผมเลยนะผมอ่ะส่วนต่อไปครับผมชิ้นสุดท้ายนะชิ้นสุดท้ายเนี่ย เรานะผมก็คือชิ้นนี้ไอชุด costume ดินสอนี้นั้นเพื่อนก็น่ารักอยู่นะผมโอ้โหแต่มันก็รกเกินไปครับผมถ้าแต่งตัวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะมันรกเกินไปใส่ครบเซ็ตก็ประมาณนี้เลยน้องรถไฟดินสอตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนเอาละครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอ้ยขี้เกียจมากเลยนะเพื่อนเจอคลิปนี้ไปทำเกือบ2 ชั่วโมง
แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็ลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า